มื้อนี้พากันมาปลูกบักพริกเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาปลูกบักพริกอยู่แคมป์ข้างๆ เนาะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกเพิ่นหลายเนาะครับ นี่เพิ่นแบ่งไว้ให้คนไทยมาปลูกอยู่นี่ ของแคมป์ข้างๆ นี่นะครับ ก็เลยมาขอเพิ่นปลูกครับ พอมันใหญ่ก็มาเก็บเอาครับพี่น้อง นี่ อันนี้บ่าวหนูครับ บ่าวหนูบึงกาฬ เป็นหนองคาย อันนี้บ่าวเสกหนองบัวลำภู
ผู้ใดอีก
อันนี้บ่าวมืดครับ สกลนคร
เว้าไป
เว้าไป สกล สกลไห้ที่น้ำโขงอะ สกลบ้า สกลบ้านป้าที่น้ำโขง
อันนี้บ่าวนั่นบึงกาฬครับนี่ บ่าวนั่นบึงกาฬ อันนี้บ่าวเบิร์ดนครพนมครับ เบิร์ดนครพนม นี่ครับ เบิ่งวิธีการปลูก ไหนทำแบบรายวันสิ
รายวันพี่น้อง เฮ็ดรายวันได้นี่
แบบรายวัน เออ
รายวันนี่
รายวัน อันนี้รายวันนั่นปะ
รายวัน
เอาแบบเหมาดูปะนี่
เหมาบ่
เหมา
ถ้าเหมาเดี๋ยวแป๊บนึง
แบบเหมายังคือสาแท้
เดี๋ยวมัน
โอ้โห เอาแบบเหมา แบบเหมา แบบเหมาดินี่
เหมา เหมา
เอายายยังคือบ่ปลูกไปนำ คือบ่ดำไปนำ
เขาบ่ได้ให้เฮาปลูกเด้ เขาให้เฮายายเด้
เหมาเนาะ ก็เหมาทั้งปลูกทั้งยายตัวเนาะ
บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ หมู่สิบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
เอาแบบรายวัน มันนี่แบบรายวัน เออ รายวัน
รายวันเนาะ
รายวัน เออ ค่อยๆ รายวัน เออ แบบรายวัน เอาเหมาบัดนี้ เหมา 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 เหมา
โอ้ มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว
พุทธจอไผ่ยาง
ตามใจเต็มนะครับพี่น้องในมื้อนี้เด้อ ว่าของเจ้าของคักแล้ว อยู่นี่คักกว่านะพี่น้องเอ้ย
เอาแม่ เหลืออีกสามต้น สี่ต้นน่ะ
โอ้ เหลืออยู่นี่
จอไผ่ยางแม่ เออ
เทื่อเดียวนี่
โอ้ จอสองล็อก
อันนี้ปลูกกันเองเด้อนี่ครับ บ่ได้เฮ็ดงานเด้อนี่ อันนี้ปลูกกันเองก็เลยเฮ็ดเล่นๆ หัวๆ ได้น่ะนะ บ่ได้เกี่ยวกับงานครับ อันนี้ปลูกเอง ปลูกบัดยามมันใหญ่ก็มาเก็บไปกินครับ บักพริกครับ เบี้ยบักพริก อันนี้ปลูกกันเองครับ บ่เกี่ยวกับงานเนาะ ก็เลยบ่ตั้งใจเฮ็ดปานใดก็ได้อะนะ อิหยังนี่
ขนมพี่ ขนม
แก่แล้วบ่
ยังพี่ ยัง ยัง ยัง
เอ้ย กินโลดแล้ว นี่ครับ
บอกว่าจังสิเก่งนะที่ไหนได้
ขนมผู้ใดนี่ ยึด
ว่าแม่นผู้ใดตีก็ผู้ใดฆ่านะ บอกไปเอาเมียหน่อย โอ้ อยู่นำกันใน 3 ปี ถุงมือบ่มีแล้วบัดนี้
บ่เป็นหยัง นำข่อยมี
นี่ครับ บ่าวป้อมชัยภูมิ อ้ายป้อมชัยภูมิ อ้ายเสก หนองบัวลำภู บ่าวบอม นครพนม อำเภอเมืองครับ อำเภออิหยังเกาะ อำเภอพระพุทธบาทครับ
เฮ้ย สีบุญเรือง
บอกคนมาคุมหน่อยเด้อ มึงรู้เฮ็ดงานทั้งสูบยาทั้งกินเบียร์
บอกนายจ้างมาคุมมาก่อย
บอกนายจ้างมาคุมมาข่อยนั่นนี่
สบายโพด
แต่งตัวว่า
สบายโพด ทั้งกินเบียร์ทั้งอันทั้งดำมานี่นะ
เบิ่งงานรถสินักซ้ำไปเบิ่งการแต่งตัวว่าสิไปออกคอนเสิร์ตเนาะ
นี่สิตีติ
หัวหน้าก็ได้บ่ได้เด้ มันสิตีหัวหน้าเงิน
หัวหน้าบ่กล้ายุ่งครับ เพราะว่าแถวนี้เถื่อนครับ แถวนี้เถื่อน บ่มีผู้ใดกล้ายุ่งครับ
หัวหน้าย่างบ้านนี่ไง ซิลิก้า ซิลิก้า
ฟักตับคนนี้ทั้ง
นี่ครับ ผัวผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ
ลูกไผเมียมันก็เบิ่งเอา
ลูกไผเมียมันก็เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ ผัวไผก็ได้
บัดเทื่อไปแสดงตัวอยู่ในเฟซ อันนี้ก็ผัวหนู อันนี้ก็ผัวหนู ตายก่อนแล้วนี่
ลูกไผผัวไผเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
อันนี้ผัวฉันเด้อล่ะว่าไปเถียงกัน
นี่แหละ
แม่นผัวเฮาดิ
โอ้ย เบียร์ความมืด